ดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตึกshibuyaกันก่อนนะครับผมshibuyaตึกนี้
Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is
สวัสดีครับผมสำหรับชาว memoney นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะพามาดูแหล่งซื้อของนะครับผมซึ่งเป็นเสื้อผ้านะครับผมเป็นแหล่งใหญ่อันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับผมนั่นก็คือประตูน้ำนะครับผม ตอนนี้นะฮะผมยืนอยู่ตรงกลางนะครับถนนสองฝั่งนะครับ <coughs> ระหว่างฝั่งประตูน้ำกับฝั่ง เขาเรียกว่า แพลตินัมนะครับผม เราจะอยู่ ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะฮะถ้าฝั่งที่เป็นประตูน้ำเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับพานทิพย์นะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าตึกพานทิพย์นะครับผม ตึกพานทิพย์มันจะอยู่ติดกับตึกแพลตินัมซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ตึกนี้นะครับจะเป็นตึกแพลตินัมนะครับผม ส่วนตึก ของประตูน้ำนะครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับผม ประตูน้ำเนี่ยนะครับผมมันจะมีฝั่งมันจะเขาเรียกว่ายังไงครับ มันจะขายของถูกนะครับ แต่ว่าฝั่งพานทิพย์ไอ้ฝั่งแพลตินัมเนี่ยนะครับ มันจะเน้นเป็นเสื้อผ้าที่ วัยรุ่นชอบเนาะแล้วก็ออกแบบมาแบบตัวละไม่กี่ ไม่เยอะนะ แต่ว่าประตูน้ำเนี่ยจะเป็นแบบเสื้อโหลนะครับผม ประตูน้ำนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3-4 บริเวณนะครับผมก็จะมีshibuyaตรงนี้นะครับ ตึกนี้จะเป็นตึกshibuyaนะครับผม ผมจะเงยหน้าให้ดูนะครับ อันนี้นะฮะตึกshibuyaนะครับผมshibuyaเนี่ยจะเป็นแบบ ชั้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นขายเสื้อผ้าเนาะแล้วก็ส่วนมากเนี่ยshibuyaจะเป็นตลาดฝั่งแบบพวกอินโด พวกอาเซียนอะไรอย่างนี้นะครับ จับผมเห็นมุสลิมชอบมาซื้อของที่ตึกshibuyaบ่อยนะครับ ส่วนประตูน้ำเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างของตึกใบหยกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนั้นจะเป็นตึกใบหยกตรงนี้ ตรงใบหยกเนี่ยนะครับ มันจะเรียกว่าใบหยก2นะครับผมใบหยก2เนี่ย มันจะเป็นเสื้อผ้าโหลนะครับ เป็นแพ็คเป็นแพ็คเลยนะ โดยทั่วไปแล้วแม่ค้าโดยส่วนมากเขาชอบมาซื้อ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ตลาดกลางๆนะล่างๆกลางๆเนี่ยก็จะซื้อฝั่งประตูน้ำนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกแบบวัยรุ่นลง IG เนี่ยเขาก็จะมาคัดของที่แพลตินัมนะครับผม เขาก็จะแยกย่อยเป็น2โซนแบบนี้นะครับผม วันนี้คือภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินประตูน้ำกันนะครับผมว่ามันจะ ว่า สินค้ามันจะเป็นแบบหน้าตาแบบไหนนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ประตูน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตึกshibuyaกันก่อนนะครับผมshibuyaตึกนี้ ช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงโควิดนะครับเพิ่งพ้นโควิดมานักท่องเที่ยวอาจจะน้อยนะครับผม มันก็อาจจะทำให้หลายๆร้านมันปิดตัวลงไปนะครับผมก็ ถ้าเห็นร้านค้าน้อยก็อย่าว่ากันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตึกกันนะครับว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ตอนนี้เราอยู่ในตึกshibuyaนะครับในนี้ก็จะมีแฟลตนะครับผม ถ้ามาซื้อของที่นี่นะไม่ต้องกลัวนะครับเราสามารถส่งด่วนกลับไปที่จังหวัดของท่านได้เลย ครับผม JT ก็มีนะครับตอนนี้รู้สึกแฟลต JT Kerry เขาจะมีตามแหล่งค้าส่ง ใหญ่ๆกันไปหมดแล้วนะครับผม อันนี้ก็กำลังแพ็คของนะฮะ แม่ค้าออนไลน์ ก็เสื้อราชการนะครับผมเสื้อลายแฟนซีนะครับผมที่นี่มีเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้น1นะครับ ก็ Kerry JT เขาก็มีครบหมดนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าหลายๆร้านออนไลน์นะครับก็น่าจะอยู่ที่เนี่ยแหละครับเนื่องจากว่าเห็นไหมครับมีคนส่งของ Kerry ส่ง JT เยอะมากนะครับแม่ค้าออนไลน์ส่งกันเยอะมาก ฮะ เดี๋ยวเราจะตอนนี้เราอยู่ชั้น1นะครับชั้น1ก็จะเป็นเสื้อผ้าทั่วไปอะเนาะ มีเยอะมากเลยเสื้อผ้า เป็นโลกของคนที่ชอบแต่งตัวนะครับ อย่างเสื้อยืดก็150เนาะ180 150บางตัว80บาท บางตัวกางเกงก็200กว่าบาทนะฮะเสื้อยืด90เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับผมshibuya เนี่ยชั้นบนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพวกแหล่งขายผ้าม้วนนะครับผม ผ้าม้วนสำหรับเราเอาไปเย็บเป็นชุดเนาะ ผ้าม้วนมันก็จะมีที่พาหุรัตด้วยใช่ไหมฮะ ที่พาหุรัตกับที่shibuya เนาะ แต่ว่ามันมีความต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงชั้นข้างบนเนี่ยก็ยังจะเป็นเสื้อผ้าอยู่นะครับเป็นเสื้อแฟนซีเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงมันแบบมันเยอะมากมันเป็นแฟนซีลักษณะแบบเสื้อสำหรับนักท่องเที่ยว นะครับผม นักท่องเที่ยวก็ ชอบเนาะ มีเสื้อลายสกรีนไทยนะครับผม แล้วก็มีแบบวัยรุ่นอยู่ ชิคๆ นะฮะก็ตัวหนึ่ง50 บาทก็มีนะครับผม เสื้อเด็กโซนนี้จะเป็นเสื้อเด็กนะฮะเสื้อแบบ เสื้อจะออกแนวแบบ สีส้มจี๊ดหน่อยนะครับผม50 บาทนะฮะ บางร้านก็ไม่มีแม่ค้าอยู่นะฮะ นี่ร้านนี้เขากำลังไลฟ์สดนะเขามีแบบ มีไลฟ์สดกันในร้านเลย
260ไปไหนแล้ว260รถ
นี่เราก็จะเห็นแม่ค้าตามแบบรอบต่างจังหวัดหรือว่ารอบนอกนะครับ ก็จะเข็นรถเข็นมาแล้วก็มาซื้อกันในนี้ ช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับที่นี่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ จะเป็นผิวสีแล้วก็เป็นคนไทยเพียบเลยนะครับผม ที่นี่ผม น่าจะเป็น นักท่อง น่าจะเป็นร้านค้าที่เป็นร้าน ย่อยๆเล็กๆนะครับก็คือมาซื้อที่นี่แบบ แบบละ 3-4 ตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไป ขายนะครับผม อย่างพวกตลาดตามหน้ามอหลังมออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะมาซื้อที่นี่กันซะมากกว่าเนื่องจากว่าที่นี่เขาขายปลีกแบบ3ตัวก็ปลีกแล้วขายส่งแบบ3ตัวก็เริ่มก็เป็นราคาส่งแล้วนะฮะ พอ3ตัวเริ่มเป็นราคาส่งมันก็ทำให้คนเนี่ยสามารถซื้อในราคาถูกแล้วก็ซื้อได้แบบได้เยอะขึ้นนะพอเรามาถึงชั้น3นะครับก็เป็นโซนผ้าม้วนแล้วนะครับผม ตึกshibuyaเนาะ ผ้าม้วนสำหรับใครเหลือก็น่าจะเป็นสำหรับ พวก ดีไซเนอร์อะไรเงี้ยเขาน่าจะมาซื้อกันที่นี่แหละครับ เพราะที่นี่มันแบบแอร์เย็นสบายเนาะมันไม่เหมือนกับฝั่งพหลรัฐ ชั้นนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะก็น่าจะเป็นผ้าม้วน เห็นไหมเสื้อผ้าแบบนี้เขาก็มาซื้อผ้าม้วนกันที่นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ก็คือน่าจะเป็นสมมุตินะ สมมติว่าคุณมาซื้อของที่แพลตินัมแล้วคุณชอบชุด นี้ นะคุณก็ซื้อชุดมาชุดหนึ่งคุณก็มาซื้อผ้าที่นี่เลยซื้อที่shibuyaแล้วก็เอาไปตัดเย็บเอง เอาไปให้ช่างเย็บแถวบ้านคนเย็บนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น4นะ ชั้น4ชั้น5ก็เป็นผ้าม้วนเหมือนกัน แต่ว่าชั้น6จะเป็นขายอาหารนะครับผมก็ถ้าหิวอยู่ แวะมาที่shibuyaเลยนะครับผมชั้นนี้ก็เป็น เนาะเป็นผ้าม้วนนะครับ แสดง ผมจับใจความได้ว่าโซนเนี้ยผ้าม้วนโซนเนี้ยจะเป็นผ้าม้วนที่วัยรุ่นชอบเป็นสีสันที่พวกแบบ ร้านค้าที่แพลตินัมใช้กันซะมากกว่านะครับจะไม่มีลายแบบลายผู้ใหญ่ เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะ เลยชั้น1ชั้น2ชั้น3ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นผ้าม้วนหมดเลยนะครับผม ก็อย่าถ้าคุณไม่ได้ซื้อผ้าม้วนก็อย่าเผลอมาแล้วกันนะ แต่ว่างานที่นี่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นงานแขกเยอะนะครับผมหมายถึงว่างานแบบพวกอินโดพวกเนี้ยจะเยอะนะครับ พวกอิสลามเนี่ยแฟดเนาะแฟดก็มีทุกที่เลยนะฮะ โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเสื้อผ้านะครับ ก็shibuya ก็จะเป็นลักษณะเนี้ยแหละครับ ก็จะมีผ้าม้วนเนาะผ้าม้วนแล้วก็จะมีเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ชั้นล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบที่ตึกshibuyaนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเราไปติดตามโซนประตูน้ำกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจนะครับผมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปดีๆ มาให้กับทุกๆท่านนะครับผมสำหรับชาวออนไลน์ทุกคนเลย สวัสดีครับ